โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็นะผมสวัสดีวันสงกรานต์กันทุกคนด้วยนะผมก็บางคนอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมครับผมแล้วบางคนก็อาจจะอยู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ครับผมพี่ก็นั่นแหละครับผมพี่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะเพราะว่ารถติดครับผมไม่อยากไป <laughs> มาผมทุกคนวันนี้เราเลยมาจัดตีแพ็กกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้จะมีแพ็กอะไรนะ โอ้ทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม อ๋อ วันนี้โอ้มีแพ็คน่าสนใจอยู่2แพ็คเลยครับผมทุกคนนี่เจ้าปลาตัวนี้ครับผมเป็นระดับ Legendary ด้วยนะผมถึงจะเป็นระดับ1นะผมแต่มันก็เป็นถึง Legendary นะผมก็ปลดล็อกดีกว่าครับผมมาถ้าใครอยากตีครับผม แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งครับผมนี่เลยโอ้โห เฮ้ยแพ็คนี้มีสุ่มเจ้าของปี้ด้วยครับผมทุกคนไม่ตีไม่ได้ครับผมมาจัดครับผม น่าจะไหวอยู่มั้งแบบนี้โอเคไปครับผม มาผมนำทีมโดยโมซาซอรัสครับผมฮ่า อาชาไม่น่าจะมีปัญหามั้ง ปึ๊บปึ๊บ สองมาเอ้ยไม่ตีข้ามธาตุซะด้วย <laughs> ส่วนใหญ่ AI ช่วงนี้ตีข้ามธาตุบ่อยครับผมโอ้โหโยกเลยโอ้โหนี่โมซานะเว้ย โอ้โหเอ็งตกเป็นพาพยูนเลย มันห้าวหาดแล้วเหลือเกินเดี๋ยวเจอกัน เก็บไว้ก่อนครับผมสองมา สองมา โอเคสวยงามครับผมบล็อกไว้เฮ้ยบล็อกได้เว้ย โอเคครับผมไม่มีปัญหา สามมา สามมาตบมา โอเคสามโมซาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่เป็นไรลูกพ่อกลับไปก่อนได้นี่ เราจะเอาตัวมานี่ครับผมยังไงมันก็ต้องมีตัวแท้งตัวดึงครับผมเพราะไม่งั้นผ่านไปไม่ได้ฮะ เราต้องมีแต้มที่มันเยอะก่อนตอนนี้เพราะ AI มาเลือดเยอะจริงๆครับผมเราก็เอาตัวมาเลือดซะน้อยเลย <laughs> ฟึบเรียบร้อยไปครับผมเอาละครับผมเหลือ2ตัวเท่านั้น อาจารย์ ตีมา ตีมาให้หมดหลอด4ครับผมโอเค ปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรครับผมเรียบร้อยไป มา เฮ้ยจะเก็บได้ปะวะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่าเจ้าตัวนี้เลือดน้อยไงประเด็น แต่โอ้ยจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง เพราะว่าไอ้ตัวเจ้าตัวท้ายมันก็เลือดน้อยเหมือนกันนะ AI อ่ะเพราะฉะนั้นไม่มี ปัญหาครับผมไปก่อนฮะ เอาละครับผมตัวท้ายแล้วเฮ้ยสี่มาเฮ้ยถ้ามันไม่ตีนี่ก็ โอ้โหตีสอง ยังจะเก็บไว้อีกนะเฮ้อแต่ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับผมเพราะว่าแต้มเราพอดีแล้วฮะถ้ามีแต้ม4นี่ไม่กล้าตีนะ ไปนอนเวิบ เวิบ เวิบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผมโอ้โหรอบแรกสวยงามเลยครับผม คอยาวขวาใจไปฮะ โอเคเสียงมันเบาไปหน่อยนะ <laughs> รอบสองครับผม ฮัชชา ว่ะตัวกลางเลือดเยอะมากเลยเนาะตัวกลางเลือดเยอะครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหาฮะนี่จัดไป เอาละครับผม ปลาน่ารักปลาน่ารักเองโดนก่อนเพื่อนเลยเองโดนก่อนเพื่อนเลย มา สองตีสองมา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนครับผมโอ้โห โอ้โหตบเกือบหมดหลอด เฮ้ยเกินไปไปก่อนบอกเลยว่าไปก่อนไอ้หนูปั๊บปึ้งเรียบร้อย โอ้โห มันตบสวนธาตุเลยครับผมเห็นไหมไอช่วงหลังๆพี่เจอแต่พวกสวนธาตุไงพี่เลยคิดว่ามันต้องสวนธาตุครับผมปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยไปครับผมไม่มีปัญหาครับผมมาหอยโข่งลงมาแล้วไอ้นี่มันปลาหมึกโข่งครับผม เมื่อรอบที่แล้วเราได้รีวิวไปแล้วฮะตัวนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเต่าน่าจะเก็บได้อยู่ครับผม คิดว่าเต่าน่าจะเก็บได้สามมา เปลี่ยนตัวก็ได้เปลี่ยนตัวเถอะ โอ้โห โอ้โห เอาละครับผมโอ้ยมันอย่างห้าวหาญสุดๆให้ AI ยุคนี้มันอย่างห้าวหาญสุดๆเพราะฉะนั้นครับผม ห้าวหาญมาห้าวหาญกลับไม่โกงครับผมปึ๊บเรียบร้อย โอเคครับผมมาขอยาวน้อย สี่มา โอเคสี่ครับผมปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย เอาละครับผมนี่เต่าขนองลงมาแล้ว เอ็งจงไปนอนหวันนะมาถ้าไม่ตาย เต่าขนองสายฟ้านี่ดูด้วยปึ๊บ หมุนมาแล้ว เรียบร้อยครับผม <laughs> ล่วงไปดิ โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม โอ้วันนี้เร็วจัดครับผมเรียกว่าเร็วจัดนะ รอบที่สามครับผม โอ้มีม่วงวิบวับมาแล้วเหรอมีม่วงวิบวับมาแล้วเหรอ ก็น่าสนใจดีนี่ <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหามั้ง แต่ม่วงวิบวับนี่สิก็ damage ก็กันเลือดก็ไม่ได้เท่าไหร่เจอปลาหมึกกล้วยตบไปแล้วกันโอเคไปครับผม มาฟึบฟึบฟึบวนหนึ่งรอบสนามครับผม เจอแอมโมไนท์แอมโมไนท์แทงไปก่อนลูก2ครับผมจังหวะนี้2 2ไหมเปลี่ยนตัวไม่ใจเหมือนรอบที่แล้วเลยอะ <laughs> รอบที่แล้วคือโอ้โหเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบครับผมเอาละครับผมปลาหมึกกล้วย กันดึง ไม่มีปัญหา2ไหม โอ้ย1ครับผมโอ้ย เบาไป เบาไปครับผม โอเคไม่มีปัญหาผมรอบนี้ คิดว่า4ฟึบ โอเค4ครับผมเบิบเรียบร้อยครับผม มา ขอเชิญปลาหัวทู่ <laughs> ลงมาแล้วตัวนี้เราก็เคยฟิวไฮบริดให้ดูไปแล้วครับผม ไปก็เลยเจ้าปลาหมึกกล้วยน้อย ไปนอนปึ๊บเรียบร้อยครับผม แทบไม่ได้ใช้เลยนะพวกแบบสัตว์น้ำแทบไม่ค่อยได้ตีเลยนะ เอาละครับผมแต่วันนี้เราควบ2แพ็คเลยฮะทั้งสัตว์น้ำทั้งแบบพวกบนบกเลยครับผม ตบ3โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ เอาละฮะเดี๋ยว ปลาหมึกมันเลือดน้อยแล้วด้วยต้องคิดดีๆนะเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งถ้าตัวท้ายมันไม่กระเลิกโอเคเวิบเบิบเรียบร้อยครับผม <laughs> เอ็งไม่ได้เก็บไว้ชาร์จนี่เอ็งไม่ได้เก็บไว้ชาร์จนี่เรากันเต็ม max เลยครับผม เอาละครับผมตีสี่แบบนี้สวยเลยครับผมฮัจจ้าฮัจจ้า <laughs> กันเต็ม max แบบนี้ตีเต็ม max แบบนี้ก็ต้องส่งไปแบบเต็ม max เวิบมาเบิบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม สวยงามครับผม จบด้วยปลาหมึกกล้วย โอเค รอบท้ายครับผม แม่เมื่อกี้ <laughs> แพ้แบบคือเราจะเอาตัวไอ้ตัวที่มันเป็นเจ้าของอ่ะเจ้าของซองไปรีวิวครับผม แต่มันไม่ได้จริงโอ้โห damage มันน้อยจัดเลยอ่ะ นั้นแล้วพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่คุณว่าพี่มีร่าง3อยู่ นี่ไงเราร่าง3ไปรีวิวดีกว่าครับผมมาจัดครับผม <laughs> รอบเมื่อกี้แพ้เฉยเลยครับผมโอ้โห โรสครับผมโรส เอาละครับผมคือจริงๆอ่ะเลือดกับ damage มันน้อยไงด้วยประเด็นแล้วเลือดกับ damage มันน้อยครับผมแล้วเมื่อกี้เราเอามาคือแบบ ไม่ไหวจริงครับผมแต่รอบนี้เราเอาร่างสามมา ก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้งนะ นี่คือ ปลาหมึกหอยโข่งครับผมกับโมตาเจน2ต้องแบกแบบยับยับครับผม เดี๋ยวขอต้องตั้งใจครับผมสมาธิหน่อยฮะ <laughs> ปึ๊บโอ้โหโยกกันไปเลยทีเดียว เอาละครับผม เราต้องตั้งใจต้องใจเย็นด้วยเนี่ย ดูดิทุกคนมันไม่ balance อยู่แล้วเพราะว่าตัวท้ายของเราอ่ะ เราต้องเอาไปรีวิวเป็นตัวท้ายด้วยไง จะส่งมันลงมาแทงจะส่งมันลงมาตุยก็กระไรอยู่ครับผม เอาละฮะ3ไปนอนก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม อาจารย์มา ส่งลงมา3มาขอ3แบบเน้นๆไม่เอาด้วยเปลี่ยนมาแล้วครับผม โอ้โหจังหวะนี้ไม่ตีครับผมได้แต่ง้างอะแต่เราก็ไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่ายังไงเราก็มีหอยโข่งแบกอยู่ เอาละครับผม5แต้มเขาให้ฮะ ตบไหมตบไหมตบครับผมตบแค่4โอ้โห โอ้โหประชิดตัวไปแล้ว <laughs> เอาละครับผมปลาหมึกหอยโข่งออกลง เนี่ยแล้วประเด็นก็คือตัวท้ายเราต้องตบด้วย แล้วไปเพธาตุเขาอีกนะประเด็นเนี่ยโอ้โห เหมือนเดจาวูรอบที่แล้วเลยบึบเรียบร้อยครับผม คือยังไงเราก็ต้องให้หอยโข่งตีลดเลือดไปก่อนอะไม่งั้นคือแบบโอ้โหแล้วตอนมันเลเวล10เว้ยเมื่อกี้ที่เอามาคือแบบเห็นไหม damage มันน้อยจริงปึ๊บโอ้โห ไม่เข้าครับผมนั้นเดี๋ยวพี่ตีแล้วก็ทิ้งทวนไว้แล้วกันครับผมมี5แต้มพอดีทิ้งไว้ครับผมปึ๊บ บึ๊บโอ้โหเป็นไงอ่ะปั่นกวงสว่าน เจ็บจี๊ดๆเราน่าจะตีเข้าอยู่เลือดแค่400แต้ม8สบายโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับผม มา เอาละครับผมนี่เป็นไงเฮ้ยร่าง3สีมันแบบสีมันวับแล้วว่ะ ทุกคนก็ไม่ได้ดูรีวิวร่างแรกนะเนี่ย ทางนั้นเนี่ย ไปก่อนครับผมไปนอนฟึบ วนขึ้นมาแล้วเรามี2แพ็คต้องตีด้วยครับผมปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บหมุนโอ้โหบิดอีกเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมวู้ฮู้ มันก็สวยอยู่นะ แต่นี่มันร่าง3ไงทุกคน เป็นไงอะเป็นไงอะ <laughs> สวยจัด เอาละครับผมนี้เราได้ปลดล็อก Legendary แบบ 100% เลยครับผมจัดมา แล้วได้ตัวนี้ด้วยนะทุกคน นี่ครับผมโอ้โหได้มาแล้วครับผมโอ้โห เอาละครับผมทุกคนถ้าเราปลดล็อกแบบวิธีตีแพ็คแบบเนี้ยเราจะได้สามารถใช้ DNA ซื้อมันได้ด้วยนะครับผมนี่ unlock เป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้ มาแล้วครับผม มางั้นต่ออีกแพ็คครับผมแพ็คคอมปี้ ต้องใช้คอมปี้ด้วยใช่ไหมวะเนี่ย โหแต่แพ็คเบามาก นี่แหละ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมมันแพ็คเบาพี่ก็ไม่อยากเอาตัวแบบจัดๆมาคือแพ็คอะมันบอกให้เอาคอมปี้มาได้ตัวเดียวแล้วผมต้องมีคอมปี้1ตัวถึงจะเล่นได้ใช่ไหม เอาแล้วถ้าคนไม่มีคอมปี้อ่ะเอาคนไม่มีคอมปี้ก็เล่นไม่ได้หรือวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละผมไม่มีปัญหาอุ้ยเมื่อกี้พี่คำนวณผิดอีก <laughs> คิดว่ามันจะตี2ไม่ตายโอ้โหตายเฉยเลยแล้วคอมปี้จะเก็บไอ้ตัวนี้ได้ไหมเนี่ยไมโคร มันครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะประเด็น เอาละครับผม เดี๋ยวนะ ต้องสมาธิอีกแล้วครับผมแต่โอ้โหระดับคอมปี้ระดับมหาเทพคอมปี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมครึ่งบกครึ่งน้ำจะตัวอะไรก็มาเถอะ ไม่น่าจะมีปัญหาโอ้โห <laughs> เฮ้ย ปัญหามันอยู่ตรงมันกันเนี่ยแหละ4โอเคครับผมมันจะกันอีกไหม เอา อะไรกันครับเนี่ยขยันกันแล้วด้วยนะ โอ้โหเดี๋ยวลองไม่ตีดูเดี๋ยวเราลองไม่ตีดู ดูดิมันจะทำยังไง4โอ้กัน4เหมือนเดิมครับผมดีแล้วไม่ตีเสียได้แต้มเสียได้เวลาด้วย <laughs> เอาละครับผมเปิดแล้วครับผมโอ้โหหมดความอดทนนะเพราะฉะนั้นเองก็ไปนอนหวันได้ไมโคร ครับผมถึงไอตัว โอ้ยกินพืชลงมาก็ไม่ได้มีปัญหาความกลัวอยู่แล้วปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผม โอ้โหมีแค่ตัวเดียวพอนี่ตัวเดียวเก็บ3ได้เลยนะเนี่ยเอาดีไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงครับผม <laughs> อันโลมาแล้วครับผม เอาละฮะแต่เราจำเป็นต้องให้มันอยู่ครบ3ไหมไม่จำเป็นหรอกเนาะ คือมันอาจจะต้องมีตายบ้างครับผมปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยกันได้ครับผม มา เอาละผมมันจะตีห้าครับผมปึ๊บปึ๊บ โอ้โหล่วงไปแล้วหนึ่งตัวครับผมและอันโล เองก็ไปกับเขาด้วยอย่าอยู่เลย ปึ๊บ มาปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เอาละครับผมตีเข้าไหมเล่าอ่ะ ถ้ามันตีสองเฮ้ยก็ไม่เข้าไม่เข้าสักหลอดครับผม ปึ๊บโอเค เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวไหมทุกคนเอาให้มันครบสามไหมคงไม่ต้องหรอกเนาะ ตีสองตัวก็พอครับผมเราเคยรีวิวไปแล้วใครยังไม่ได้ดูค่อยไปดูรีวิวก็ได้ครับผมโอ้โหมีกระตุกด้วยมีกระตุกด้วยปั๊บปั๊บ ขยิบไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปครับผม รอบแรกฮะ โอ้สุดจริง เนี่ยคือความโหดของคอมปี้อ่ะแค่ตัวเดียวก็ล้มสามได้ครับผมรอบสองฮะ มันต้องใช้กินพืชสามตัวไงทุกคนมาน่าจะไหวไป จะไหวหรือเปล่าก็น่าจะได้อยู่มั้งโมโนแบกครับผมเจอทีเล็กสามตัวด้วย มันบังคับนะผมพี่นึกว่าตอนแรก <laughs> พี่นึกว่ามันให้เอาคอมปี้มาอีกรอบไม่ใช่ครับผม กินพืชหมดแบบนี้ก็เสียเปรียบแล้วไงครับผม แล้วไงอ่ะ เอาละครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาบางยังไงตัวแรกก็ต้องเป็นตัวแทงครับผมเพื่อที่จะชูให้แบบมีแต้มครับผม ตีตามมาได้ครับผมทุกคนการที่ไอ้ซองนี้น่าจะได้ตีทุกคนมั้งใช่ไหม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม เอาละฮะสามมา ขอสามมา ปึ๊บโอ้โหสามมาแล้วเบิบเรียบร้อยครับผม เอาละฮะแบกิโอซอรัสมาแล้วดีเลย ยังไงก็ต้องไปก่อนตัวหนึ่งละทีเล็กน้อยพี่โมโนค่อยแบกแล้วกัน ไปฟึบ บับเรียบร้อยครับผม ฮัชามาผมทีเล็ก สี่มาเด้อเพื่อนสี่ครับผม yes วับ โอเคไม่เป็นไรเบกิโอถือว่าช่วยพ่อแล้วมาพี่โมโนเก็บหมดอ่ะจริงๆสบายบือมากครับผม พี่โมโนบอกหวานหมูครับผมหวานหมูกันเลยทีเดียวฮะ <laughs> ไปนอนฟึบปึ๊บเรียบร้อยครับผม ฮ่า เฮ้ยนี่เรากินพืชนะเว้ยเรากินพืชนะเว้ยดีเล็ก โอ้โห เอาละครับผมปึ๊บ โอ้โหเข้าแบบเหมือนมดกัดครับผมต้องบอกเลยว่าเหมือนมดกัดนะไปนอน ถ้าไม่ตายครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึมแล้วก็ควิดปึ๊บควิดไปแล้วปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบกันไปครับผมในรอบที่2วู้ สวยงาม เอาละครับผมมารอบท้ายครับผม เฮ้ยมันให้เจนก3ตัวเลยเหรอ เฮ้ยตัวเดียวก็พอมั้ง <laughs> โอ้โหตัวเดียวก็พอมั้งถ้าเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมไมโครโฟโห2ตัว เอานี่ละกันพี่เมเดีย แต่มันบังคับให้ใช้3ตัวครับผม งั้นก็นี่เลยเอาให้เหมือนตัวเดียวพอครับผมไป้าจัดจ้า ไม่มีปัญหาโอ้โหจริงๆไม่ต้องเอาถึงขั้นพี่เมเทียมาก็ได้นะเว้ยคือตัวอื่นก็ได้ครับผม จริงๆ ไม่ต้องถึงพี่เมเทียเวิบเวิบ บับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะ ปึ๊บโอเคไม่มีปัญหาผม ยังไงก็เหมือนตัวเดียวอยู่แล้วโอ้โหรอบนี้ <laughs> รอบนี้แบบโคตรจะหวานหมูครับผม นี่สะกิดหรือเปล่าเอ็งสะกิดพี่หรือเปล่าเหรอเปึ๊บมาตึ๊บปึ๊บบับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะลงมาตุ๊กเก้ ตุ๊กเก้อะไรเสือ สองมา ไม่ตีด้วยครับผมถึงไม่ตีก็หมดหลอดครับผมเพิ่มเสยไปหนึ่งทีโอ้โห โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม เบาหวิวจัดๆครับผมทุกคนโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมทุกคนว่าพี่จะได้คอมปี้เพิ่มอีกตัวหรือเปล่าครับผม คอมปี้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 จัดมา เห็นขอบม่วงๆก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ครับผม ได้เป็นคาโนแรปเตอร์ไปครับผมทุกคน โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้จัดไป2แพ็คเหนาะๆเลยครับผมก็จะเป็นแพ็คเจ้าตัวนี้นะผม1แพ็คสัตว์น้ำเนาะแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็เป็นแพ็คที่ต้องใช้คอมปี้เล่นนะผมถ้าใครไม่มีคอมปี้น่าจะเล่นไม่ได้ปะอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะผมยังไงใครเล่นได้ไม่ได้คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยจะไปกับพ่อแล้วเนี่ย